หากคุณเคยดูละครไทยยุค 90 และยังจำสายตาคมเสน่ห์เฉพาะตัว ของนักแสดงหญิงลูกครึ่งที่ทั้งสวยเท่และฝีมือไม่ธรรมดาได้ ชื่อของเธอคือกันตาดานาว นักแสดงหญิงที่ไม่ได้เป็นแค่ใบหน้าสวยบนจอ แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พิสูจน์ตัวเอง ด้วยการแสดงที่ทรงพลัง จนคว้ารางวัลตุ๊กตาทอง สาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องขยี้ในปี 2533 ในช่วงเวลาที่วงการหนังไทยกำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้น ชีวิตของเธอไม่ได้เดินอยู่ใต้แสงไฟตลอดเวลา มีช่วงที่หายไปจากวงการ เลือกบทบาทของความเป็นภรรยา แม่และผู้หญิงธรรมดา ก่อนจะค่อยๆกลับมาอีกครั้งอย่างสง่างาม และมั่นคงในแบบของตัวเอง วันนี้ 69 STORIES จะพาคุณไปรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้มากขึ้น ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในวงการ บทบาทเด่นที่หลายคนยังจำได้ ไปจนถึงเส้นทางชีวิตจริง หลังกล้องของนักแสดงหญิงที่ชื่อว่า กันตาดานาว ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของเธอ ไปพร้อมกันณบัดเดี๋ยวนี้ครับ วิกตอเรียยีกสิโสภา หรือวิกตอเรียดานาว รู้จักกันในชื่อของกันตาดานาว ชื่อเล่นวิกกี้ เป็นนักแสดงชื่อดังชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2514 ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน บิดาเป็นชาวฟิลิปปินส์ มารดาเป็นชาวอังกฤษ ชื่อพาเมล่าเมดานาว วิกกี้มีพี่น้อง3คน มีพี่ชายและน้องสาว เธอเป็นบุตรคนกลาง ปี 2532 ขณะเรียนระดับเทียบชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี เธอได้เริ่มเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบโฆษณา จากนั้นเข้าเป็นนักแสดงสังกัดค่ายกันตนา รับบทวันวิสาในละครเรื่องที่วาหวาม ทางททบ 5 เป็นเรื่องแรก แสดงคู่กับทูลหิรัญทรัพย์ เรื่องนี้ยกกองไปถ่ายทำถึงประเทศอังกฤษ จากนั้นวิกกี้ก็มีผลงานตามมาอีกหลายเรื่อง ทั้งหนังและละครโทรทัศน์ เล่นหนังตั้งแต่ปี 2533 ถึง 2535 จำนวน 13 เรื่อง เช่นเรื่องจะรักอยู่แล้วเชียว ไม่รักได้ไง บ้านผีดุ ตีใหญ่สอง เล่นกับไฟ และขยี้ในปี 2533 หนังเรื่องขยี้ปี 2533 นี่เอง ที่ทำให้เธอสามารถคว้ารางวัลตุ๊กตาทอง ในสาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม มาครองได้สำเร็จ ในส่วนของละครโทรทัศน์เช่น รับบทมัตซี เรื่องคุณแม่เพื่อนรัก ปี 2533 ทางช่อง 7 รับบทมะนาว เรื่องผู้การเรือเร่ ปี 2534 ทางททบ 5 รับบทพันทิพย์ เรื่องทายาทอสูร ปี 2535 ทางททบ 5 เช่นกัน และรับบทคุณหญิงสวลักษณ์เรื่องกุหลาบไฟ ปี 2567 ทางช่องเจ็ดสี เป็นต้น วิกกี้กันตาดานาว อยู่ในวงการช่วงแรก คือปี 2532 ถึง 2540 ก่อนออกจากวงการไปมีครอบครัว สมรสกับภากรกสิโสภา มีบุตรชายด้วยกัน2คน คือภูรินทร์กสิโสภา ชื่อเล่นนิกกี้ และคณินกสิโสภา ชื่อเล่นไมกี้ ทั้งสองเติบโตเป็นหนุ่ม หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว พอแต่งงานและมีลูก เธออยู่เล่นละครไปพักใหญ่ ปี 2552 วิกกี้กลับมารับงานอีกครั้ง เป็นละครตอนเย็น จากนั้นได้ออกไปทำงานประจำที่ King Power หลังจากเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานประจำหลายปี ปี 2558 เธอได้รับการติดต่อจาก Polyplus ให้มารับบทเดือนฉาย ในละครเรื่องบ้านศิลาแดง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา เธอสูญเสียคุณแม่ไปด้วยโรคชรา ปัจจุบันคุณวิกกี้กันตาดานาว ยังคงมีผลงานในวงการแสดงให้แฟนๆได้รับชมอย่างต่อเนื่อง ขอให้มีความสุขมากมายครับ